ยายก็ขอขอบคุณคุณแม่ครกกี้นะคะ กล้วยหวานๆนะคะ จากบุรีรัมย์นะคะ มอบให้ยายคำแก้วนะคะ ขอบคุณคุณแม่ครกกี้มากๆนะคะ อ่าที่ส่งกล้วยมาให้คุณยายคำแก้วได้กินได้ทานนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณอ่า อ่ากล้วยของคุณแม่กิ๊กเมื่อวานด้วยนะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ให้คุณยายได้ทานนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยที่เมตตาครอบครัวคุณยายคำแก้วนะคะ ขอให้คุณแม่ครกกี้และคุณแม่กิ๊กนะคะจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ และคุณแม่หลาย ๆ ท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ยายจะล้างกล้วยก่อนนะคะ ล้างให้คุณยายได้ทาน อ่าเดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วยายก็จะได้ให้คุณยายคำแก้วทานไปเรื่อยๆนะคะ ทานทีอ่าละมากๆไม่ได้ค่ะ คุณยายทุกวันนี้ก็จะทานไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะคลุกอ่ากับอาหารเม็ดให้คุณยายทานด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ครกกี้อีกครั้งนะคะ ที่เมตตากล้วยให้ยายคำแก้วนะคะ ขอบคุณ ท่านนะคะ ที่ส่งกล้วยมาจากอ่า บุรีรัมย์เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ อ่าพี่วันชัยนะคะ ที่ช่วยเป็นสะพานบุญให้คุณยายด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะให้คุณยายทานนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะสองสาวของเรานะคะ นะคะก็จะ ป้อนยายก่อนนะคะป้อนยายก็ต้องแบบนี้เลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะกล้วยงอมมากนะคะยายอร่อยเลยนะคะ ยายต้องเอาแบบงอมๆนะคะต่อไปนี้ก็จะเห็นกล้วยคุณยายก็จะเป็นฝ้านิดนึงนะคะ ต้องให้ยายทานเปทีละหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคุณยายทานใกล้ๆนะคะ คุณยายก็ไม่นอนเช่นเคยค่ะวันนี้คุณแม่จ๋านะคะคุณยายก็ไม่นอนเช่นเคยเนาะนะคะวันนี้ คุณยายบอกว่าไม่นอนเลยนะคะ แบ่งแม่วารีด้วยนะคะแบ่งแม่วารีด้วยนะคะ นางก็จะได้ทานด้วยนะคะ คุณยายคำแก้วขอบคุณค่ะ คุณยายคำแก้วขอบคุณมากๆขอบคุณคุณแม่ครกกี้นะคะที่ท่านเมตตากล้วยหวานๆจากบุรีรัมย์นะคะหวานมากๆนะคะกล้วยเดินทางมาไกลอร่อยนะคะ <laughs> คุณยายขอบคุณมากๆเลยนะคะ แม่วารีคนสวยด้วยนะคะ ก็ดีใจนะคะที่ท่านนะคะรักและเอ็นดูนะคะคิดถึงคุณยายของเรานะคะยายก็ไม่นอนอีกเช่นเคยค่ะคุณแม่จ๋า ยายไม่นอนอีกแล้วนะคะวันนี้ ก็ลุ้นไปนะคะลุ้นไปอีกแล้วนะคะว่ายายจะนอนไหมนะคะ <laughs> ยายนอนสองวันค่ะวันนี้ยายไม่นอนเลยนะคะ สภาพร่างกายก็จะตามช้างชราทั่วๆไปนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ครกกี้อีกครั้งนะคะอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะแล้วก็คุณแม่กิ๊กด้วยนะคะผลไม้ท่านก็แบ่งไว้ให้คุณยายทานนะคะแต่ละรอบนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะฝากกดติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด อ่าสับตะไคร้นะคะ เพื่อรับคลิปใหม่ๆของคุณยายเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ